MG ZS EV ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ภายในก็มีจอนะครับที่ค่อนข้างจะดูดีขึ้นนะ เขาบอกว่าไหลลื่นขึ้นนะครับ แล้วจะมีชุดจอตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็น infotainment ใหม่นะ ก็คือดูทันสมัยขึ้นนะครับ ดูล้ำขึ้นนะครับ พวก ergonomic ต่างๆ น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ ดูทรงแล้วก็คือ dimension ของรถเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับ ที่สำคัญคือเขาจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่า Vehicle to Load หรือ วี ทู แอล นะ วี ทู แอล เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์นะครับ ที่เขาแถมให้มา อ้าวไม่มีนี้ ไม่เป็นไรนะครับ อธิบายไปก็ได้ ก็คือ มันจะสามารถจ่ายพลังงานได้นะครับ ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ โดยการดึงจากหัวด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เขาให้มาเนาะ โอเคครับ